สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์นะคะของ Sure Learning วันนี้พบกับนริศาสิงห์โทราชค่ะ สิ่งที่จะมาแชร์ในวันนี้ก็คือ หก คำถามเมื่อผู้สัมภาษณ์ถามคุณว่ามีคำถามอะไรไหม เพื่อนๆสังเกตไหมคะ เวลาที่เราไปสัมภาษณ์งานตามที่ต่างๆเนี่ยคำถามสุดท้ายเลยหลังจากที่เขาถามเรามาหมดแล้วเนี่ยเขาก็จะถามเราว่า เราเนี่ยมีอะไรจะถามเขาหรือเปล่านะคะ ซึ่งโดยมากแล้วเนี่ยคนก็จะพูดว่าไม่มีคำถามอะไรค่ะ ไม่มีคำถามอะไรครับ แล้วเพื่อนๆเชื่อไหมว่าจริงๆแล้วว่าเรามีคำถามนะ แต่ว่าเราไม่กล้าถามบ้าง หรือว่าเรากลัวว่าเขาจะไม่ชอบคำถามของเราบ้างแบบนี้นะคะ วันนี้ค่ะก็เลยเอา หก คำถามที่เราอะค่ะควรจะถามผู้ที่สัมภาษณ์งานเราเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการเข้าทำงานที่นี่นะคะ ว่าอนาคตของเราจะเป็นยังไง คือเป็นคำถามที่ถ้าคุณถามแล้วเนี่ยเขาก็จะตอบคุณได้ แล้วก็คุณก็จะดูดี ดูดีหมายความว่า ดูเป็นคนรักความก้าวหน้านะคะ หก คำถามมีอะไรบ้าง ไปคำถามที่หนึ่งกันเลยนะคะ คำถามข้อที่หนึ่งคือถามว่า หากดิฉันหรือว่าหากกระผมนะคะ ได้เข้าทำงานที่นี่ การประเมินผลการทำงานปลายปี พิจารณาจากอะไรบ้าง ครับ คะนะคะ ก็คือเราจะถามเขาเกี่ยวกับ วิธีการประเมินผลการทำงานว่าในสิ้นทุกๆสิ้นปีอะค่ะ บางบริษัทเขาก็จะมีการประเมินผลสองครั้ง มีกลางปีหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็มีสิ้นปีหนึ่งครั้ง หรือบางที่ก็คือมีทีเดียวตอนสิ้นปีเลยนะคะ คราวนี้เราก็อยากรู้ค่ะว่าเวลาที่เขาประเมินผลเนี่ยเขาพิจารณาจากอะไรบ้าง นั้นเราก็ถามเขาได้เลยนะคะ คำถามที่สองค่ะ หัวหน้าในอนาคตของผมหรือว่าของดิฉันเนี่ยมีลักษณะหรือมีสไตล์การทำงานเป็นอย่างไรอ่าคำถามนี้ดีมากๆเลยนะคะ คำถามนี้ค่ะเป็นการถามเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าคนที่เราจะได้ไปเป็นลูกน้องเขาหรือคนที่เรากำลังจะได้ทำงานกับเขาในอนาคตอะค่ะ เขามีสไตล์การทำงานแบบไหน เช่นเขาเป็นคนที่ละเอียด เดี๋ยวคุณอาจจะได้คำตอบแบบนี้นะคะ เออ หัวหน้างานคุณในอนาคตเป็นคนที่ละเอียด อ่า คุณก็จะได้ไปเตรียมตัว เตรียมใจแล้วว่าคุณจะได้ทำงานกับคนที่ตรวจงานคุณทุกตัวอักษรเลยนะ ก็จะได้เป็นคนที่ละเอียดมากขึ้นนะคะ หรือหัวหน้างานคุณที่คุณจะได้ไปทำงานด้วย อาจจะมีโอกาสได้ไปทำงานด้วยเนี่ย เป็นคนที่พูดจาโผงผางนะ แต่เขาไม่มีอะไร เขาเป็นคนที่พูดจาเสียงดังแค่นั้นเอง อ่ะ ถ้าคุณรู้แบบนี้แล้วนะคะ คุณก็จะได้เตรียมใจค่ะว่า อ๋อ สิ่งที่คุณกำลังจะไปเจอเนี่ย จะเป็นคนลักษณะแบบนี้ แต่เขาไม่ได้เป็นคนที่ ก้าวร้าว หรือว่าไม่ชอบเรานะคะ เราก็จะได้เข้าใจสไตล์การทำงานไว้ล่วงหน้าเลย อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีนะคะ คำถามที่สามค่ะ เราสามารถถามว่าวัฒนธรรมการทำงานขององค์กรคุณนะคะ เป็นอย่างไร เออ คือในแต่ละบริษัทนะคะในแต่ละองค์กรเนี่ยเขาจะมีวัฒนธรรม ถ้าพูดไปถ้าเปรียบไปให้เข้าใจง่ายๆ คืออย่างประเทศไทยเราก็มีวัฒนธรรมการไหว้ใช่ไหม ถ้าไปประเทศอื่นเขาก็ไม่ได้มีวัฒนธรรมการไหว้เหมือนเราอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นในแต่ละองค์กรเนี่ยก็เหมือนกัน คือแต่ละองค์กรก็จะมีวัฒนธรรม หรือว่ามีไลฟ์สไตล์ มีสไตล์ของแต่ละองค์กรนะคะ คราวนี้ถ้าเราถามเขาว่าโอเค องค์กรของคุณเนี่ยมีวัฒนธรรมการทำงานยังไง เขาก็จะบอกว่าอ๋อที่นี่นะ เน้น เน้นการทำงานแบบเป็นลำดับขั้นตอน แล้วก็เน้นตามอายุการทำงานอย่างเงี้ย เราก็จะพอรู้แล้วว่าอ๋อการเติบโตที่นี่ก็คือต้องใช้ประสบการณ์ แล้วก็อายุในการทำงาน หรือบางที่ก็คือเออที่นี่แบบสบายๆน้องเป็นกันเองเอ่ออยู่กันแบบครอบครัว แล้วก็การเติบโตก็เป็นอะไรที่แบบเอ่อแล้วแต่ความสามารถเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมของแต่ละที่นะคะ ซึ่งเราสามารถถามซึ่งคำถามที่สามเนี่ยค่ะ แอนแนะนำอยากให้ทุกคนถาม เพราะว่าถ้าเราถามไปแล้ว และเขาตอบมา และสไตล์ขององค์กรเนี้ยมันตรงกับสไตล์ในการทำงานของเรา เราก็จะได้ทำงานแบบมีความสุขนะคะ แล้วก็เติบโตได้ง่าย แต่ถ้าสไตล์มันต่างกัน เช่นเราเป็นคนที่ ชอบเอ่ออะไรเร็วๆ แล้วก็ทำงานเก่ง เรามองหาความก้าวหน้าแบบรวดเร็ว แต่ว่าเราไปทำงานในองค์กรที่เขาอาศัยต้องการประสบการณ์ในการทำงาน และต้องการอายุในการพิสูจน์ผลงานอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่วัฒนธรรมหรือว่าสไตล์เดียวกันแล้วนะคะ เราก็จะได้เลือกถูกว่าเออเราควรจะทำงานที่นี่ไหม เพราะว่าหลายครั้งอะค่ะ การที่คนลาออกเนี่ยก็ไม่ได้ว่าเออคุณทำงานไม่ดีหรือว่าองค์กรไม่ดี แต่มันมันเกิดจากการที่มันไม่ค่อยแมทชิ่งหรือเข้ากันไม่ได้นั่นเองนะคะ คำถามที่สี่ค่ะ ถ้าหากว่าอยากทำงานที่นี่ให้ประสบผลสำเร็จต้องทำอย่างไรอ่านะคะ นี่ก็เป็นคำถามที่มันดูว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่รักการเติบโตนะคะ คำถามที่ห้า กระบวนการหลังการสัมภาษณ์ อันนี้แนะนำให้ถามเลยคำถามที่ห้าเนี่ย ถ้าคุณไม่ถามคุณจะต้องนั่งรอโทรศัพท์ไปอีกหลายวันเลยนะคะ แล้วก็รอเกอร์ว่าเมื่อไหร่เขาจะโทรมา เมื่อไหร่เขาจะอีเมลมา เมื่อไหร่เขาจะส่งไลน์มาแบบนี้ คุณถามเลยค่ะ กระบวนการหลังการสัมภาษณ์มีอะไรบ้าง ผมหรือว่าดิฉันเนี่ยควรติดต่อกลับมาสอบถามข้อมูลเมื่อไหร่ดี เพื่อเราจะได้รู้ค่ะว่าเขาใช้เวลาในการพิจารณากี่วัน และเขาจะติดต่อหาเราเนี่ยในช่องทางไหนนะคะ เราจะได้ไม่ต้องรอเกอร์ และคำถามที่หก คำถามสุดท้ายคือ ระบบการให้รางวัลของบริษัทเป็นอย่างไร ซึ่งถ้าเขาถามว่าเออมันหมายถึงอะไรเหรอ เราก็สามารถชี้แจงได้ว่าไอ้สิ่งที่เราอยากจะรู้รู้กันนั่นนะคะ ก็คือเรื่องของการขึ้นเงินเดือนโบนัส การโปรโมทเป็นพนักงานดีเด่น ประจำเดือนประจำไตรมาสอะไรอย่างเงี้ย เรื่องของการให้รางวัลเหล่านี้บริษัทมีไหมนะคะ แล้วก็ มีเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาเคยมีอะไรยังไงบ้าง เราก็จะได้พอรู้ค่ะว่าบริษัทนี้เนี่ยเขามีโบนัสไหมเขามีรางวัลให้พนักงานดีเด่นไหม เพราะว่าน้องๆบางคนนะคะอาจจะอยากแบบเอออยากจะได้เป็นพนักงานดีเด่นเหมือนเพื่อนแล้วก็ได้ไปต่างประเทศแบบนี้หรือว่าอยากได้โบนัส แต่ว่าถ้าคุณไปเจอองค์กรที่เขาอะไม่เคยแจกโบนัสเลย ในสิบปีที่ผ่านมา แต่ว่าเราไปคาดหวังโบนัสจากเขาอย่างเงี้ยมันก็ยากนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเราถามแล้วเราก็จะได้รู้เลยค่ะว่าเขามีระบบอย่างไรนะคะ ฝากหกคำถามนี้ไว้ด้วยให้พวกเราลองไปเตรียมตัวนะคะในการสัมภาษณ์งาน ถ้าเขาถามเราว่าคุณมีคำถามอะไรไหม เราจะได้หยิบคำถามเหล่านี้ไปใช้ได้ทันทีนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ฟังพอดแคสต์ สวัสดีค่ะ